สวัสดีทุกคน <laughs> ขำหน้าตัวเองในตรงเนี้ย เพิ่งกลับมาจากข้างนอกเมื่อกี้ วันนี้เป็นวันจันทร์วันที่3 ธันวาวันที่4พรุ่งนี้เราจะสอบสัมภาษณ์ม.อุบลทำไมเราไม่ถอดเนาะบางทีอะเมื่อกี้ไปข้างนอกมาร้อนมากเลยดูผื่นเต็มเลยอะอายแบบว่าผมก็ยุ่งอะแบบว่าโอ้ยคันไปหมดเลยโอเค คือ เราไม่ได้เจอกันนานมากใน YouTube คือตั้งแต่แรงเงาที่ลงไปตอนแรกคือตอนที่นนทภาตบมุตาใช่ป่ะแล้วเนี้ยเราจะเอาแบบมูนินมาตบคืนอะคลิปนั้นอะถ่ายเสร็จแล้วนะคือจำบทอะไรทุกอย่างถ่ายเสร็จแล้วด้วยถ้าทีนี้พอจะลงอะลงได้อยู่แล้วตอนนี้เรา ทำ port ไปด้วยไง ระหว่างทำ port แล้วพอดีไฟล์ port กับไฟล์แรงเงาอะมันอยู่ใกล้กันไงเราไปลบแบบว่าลบผิดจะลบ port เพราะว่า port อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วไงเราจะลบออกแต่แบบว่าไปลบแรงเงาออกจ้ะลบไม่พอตอนนั้นคงรีบไปลบใน recycle bin โอเคไปหมดเลยกู้คืนมาก็คือแบบว่าทำใจแล้วแหละว่าถ่ายใหม่ก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ย แต่เข้าใจปะ คือถ่ายตั้งนานอะ คือทำแบบว่าจะหมดตั้งแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ โรงเรียนก็แบบว่าไปเรียนนะสอบก็สอบที่โรงเรียนอะไรอย่างงี้แล้วเวลาว่างทำอะไรอ่านหนังสือก็ไม่อ่านนะจ๊ะจำบทละครเพื่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็น ขำตัวเองแล้วก็ที่วันนี้มาถ่ายก็คือจะมา ขอบคุณณนุชนะจ๊ะณนุช คือว่าพี่มิเขาไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดกับคุณหมอคามาอาหมอแล้วก็ณนุชเขาฝากของฝากมาด้วยเป็นเครื่องสำอาง นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นยี่ห้อ Two Clover yeah Two Clover มีหลายตัวเลยนะอันนี้ก็จะเป็น Leg for Lace Body Makeup ถ้าเป็น natural เป็นธรรมชาติด้วยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้ Legs นี่เอาไว้ทาขาทาผิวขาให้มันดูเนียนหรือเปล่านะไม่รู้ แต่เนี้ยชอบมากกลิ่นก็โอเคชอบมากเป็นพิเศษ อันนี้จะเป็น True Clover เหมือนกัน Ultimate Overlay Foundation อันนี้เป็น natural natural จะเป็นสี เอายังไงอะเนี่ยสีอย่างเงี้ย สีจะเข้ม ประมาณสีประมาณเบอร์3เบอร์3นะต่อไปอันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น True Coverage Ultimate Coverage Foundation อันนี้แฟร์อันนี้จะเป็น สีที่ อ่อนกว่าเมื่อกี้เห็นป่ะอ่อน นี่ อ่อนกว่าเมื่อกี้ กลิ่นก็เหมือนเนี่ย เหมือน Farley อันเนี้ยนี่ Farley Body Makeup เหมือนอันนี้เลย นี่ อันนี้เหมือนกันอันนี้จะเป็นอันนี้เป็น Fair อันนี้จะเป็น Fair นี่ Natural เห็นป่ะไม่เหมือนกันนะสีจะต่างกันส่วนนี้จะเป็น นี่ก็เป็น Farley Finish Flat Foundation อันนี้อาจจะเป็นรองพื้น ที่ดีมากๆเลยมั้งเนี่ยมักสุดๆมักอี yeah แล้วก็อันนี้แล้วก็ได้กระจกนี้มาด้วย เป็นกระจกที่ไฮเทคมากเลยนะยี่ห้อเดียวกัน เปิดยังไงล่ะตอนนี้เอ้า นี่เป็นกระจกอย่างเงี้ย เฮ้ย come on เห็นกล้องไหม ตอนนี้กำลังเล่น Facebook อยู่ นี่เป็นกระจกสองด้านนะเป็นชอบมากอ่ะ คือแบบเราเป็นคนชอบกระจกกลมๆอยู่แล้วไง เนี่ยอย่างเงี้ย แต่กระจกสี่เหลี่ยมเงี้ย มันมีมันก็ดีเราชอบ เนี่ยอย่างเงี้ยชอบมากเลย นี่ อันนี้ก็แล้วก็จะได้กล่องฟองน้ำนี่เอาไปซับหน้า ตึ๊บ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 ยังใช้ไม่ได้ตอนใช้มันเดี๋ยวสิวขึ้น นี่แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้จะเป็น Makeup Remover and Cleanser แต่งหน้าเสร็จเราใช้ตัวนี้เฮ้ปัจจุบันไม่ได้แต่งหน้า ถ้าตื่นเช้ามาก็จะยังไงล่ะ ตื่นเช้ามาก็หน้า คือตื่นเช้ามาจะไม่มีคิ้ว อันดับแรกไม่มีคิ้ว แต่เนี่ยจะเป็นสีประมาณสีแขนตัวเองประมาณนี้ เนี่ยจะไม่สีขาวหน้า หน้านี่จะทาเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นนิดนึงทำไมใช้ผสมรองพื้น คือถ้าใช้ครีมกันแดดนี่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆไงเข้าใจปะความรู้สึกก็ไม่เหมือนกัน จริง ๆ เห็นหน้าเจนในมอนิเตอร์แต่มันไม่ใช่อ่ะ อ่ะโอเค ขอบคุณของทุกอย่างที่ป้าโดนให้มานะจ๊ะนี่ แล้วก็จะมีชุดราตรีด้วย สวยมากๆ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่โจแหละป้าโจป้าโจไปแหละ นี่ ของได้กับมนุษย์เยอะมาก ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไปวันนี้ นี่ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาแบบว่า ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นี่ หมดไปเยอะกับเล่มนี้ เฮ้แล้วพอมาเสร็จเราก็ดีใจไง เราดีใจมากแล้วมันเสร็จอ่ะ คือจะแบบว่า เห็นเพื่อนก็ทำเสร็จแล้วนะแบบว่า แล้วแบบว่า เฮ้ย คือแบบ พอร์ตนะเว้ยไม่ใช่สั่งก๋วยเตี๋ยวอะทำเร็วมากอะแต่ว่าเราใช้เวลาทำประมาณ 4-5 วันน่ะ นอนเที่ยงคืนทุกวัน เฮ้ เกียรติบัตรไปตามสืบค้นมาจากตู้หลังบ้านอะไรอย่างนี้ จากคุณแม่ก็นี่แล้วก็โทรหาคุณยาย คุณยายหาไม่เจอจ้า ไม่เป็นไรนะจ้า แล้วก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้ มันดูสิ มันจะแบบว่า ยังไงล่ะ ไม่รู้ว่าจะได้จะผ่านหรือเปล่านะแต่ว่าเข้าใจว่ามันเป็นฝีมือเราพิมพ์หมดเลยไง คือเราลอกเราบางคำเราก็ดูแบบมาจากจ็อบอ่ะ เนี่ย อันนี้เป็นพวกเกียรติบัตรมั้งสามารถภาพกิจกรรมเยอะ สิ่งที่ทำแบบความดีของโรงเรียนจะไม่ค่อยเยอะหรอก ก็จะแบบว่าเรียนดีพูดดีก็จะได้อยู่ทำไมได้ทำไมได้ แล้วก็พูดตัวเรียบร้อยในโรงเรียนอะไรอะ what อันนี้เป็น แล้วก็พอร์ตก็จะเป็นอย่างเงี้ย รูปพงรูปภาพที่เราร่วมกิจกรรมตั้งแต่ ถ้าใครรู้จักไฮก็จะรู้ดีว่า อะไรเงี้ยเราจะทำพอไปมันหมดไปเยอะนะกับเล่มเนี้ย คือตอนนี้กินแกบ ตอนนี้ก็เก็บตังค์ทำงานขายเสื้อผ้า เก็บตังค์อะไรอ่ะน่ารัก ถามว่าเป็นคนประหยัดปะ ก็บางครั้งถ้าเกิดจะอยากได้อะไรจริงๆคือประหยัดนะแต่วันหนึ่งดูสิกินอะไรไม่รู้เยอะวันเนี้ยดูสิตลอดอันเนี้ยคืออาหารเช้าอาหารเที่ยง ไปกินส้มตำและตำหอย ดูมันก็จะกินพวกนมพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้หาใบปพ5ไม่เจออะ เรียกว่าอะไรนะใบเกียรติภาคเรียนอะอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียสมากเนาะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกแน่นอนหลังจากที่ถ่าย แรงเงาภาค2เสร็จ คิดถึงวันแล้วจะร้องไห้ไง คือเราทำมันตั้งนานเข้าใจปะแล้วไปลบมันออกทำไม ขอบคุณป้านุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับของฝากจากคุณเชฟฮาร์นิเคิร์น ขอบคุณมาก นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พูดถึงหนังแต่มันยืดขนาดเนี้ยมีคนว่าน่ากลัวเปล่ามันยืดเองอะไม่เจ็บเอาจริงๆไม่เจ็บ เพื่อ อะไรบ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะจ๊ะพบกับไฮได้ไหม ทาง Socialcam ไม่ใช่ Socialcam บ้า ทางอะไรแคมๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่บ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่อีกแล้ว จุ๊บจุ๊บ